สวัสดีครับทุกคน สวัสดี เพื่อนๆและพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ นี่ครับผม ได้รับแล้วนะครับ ก็ เขาส่งมา ให้ผมได้รับ ประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะ วันนี้ผมก็ฉีกทำการกรอกข้อมูลลงไปใน Google AdSense เรียบร้อยแล้วนะครับ ลง ในบัญชีของเราเนี่ยแหละ ก็ ดีใจครับ <laughs> ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งครับ อาจจะเขินๆอายๆนิดหน่อย <laughs> ก็ได้รับแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม ดีใจครับ ก็ ที่จริงอ่ะ จดหมายเนี้ย คือถ้าไม่ติดช่วงโควิดผมได้รับนานแล้วนะพอดี ก็ทาง YouTube นะครับเขาก็ส่งเมลมาให้ผมบอกว่า ติดช่วงปัญหาโควิด ก็เลยทำให้การส่ง เกิดการล่าช้านะครับ ก็ ผมรอประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ 3 เดือนกว่านะ ผมถึงได้รับ จดหมายซองนี้ ก็ด้านในนะครับ มันก็จะมี ขั้นตอนนะครับผมก็ขั้นตอนในการ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมก็จะมีขั้นตอนนะครับในการกรอกข้อมูลรายละเอียดของเรานะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ www.google.com/adsense แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับที่เขาบอกนะครับ ก็ไงต่อ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มันดีใจครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้ผม ดีใจจนพูดไม่ออกเลย โอเคครับผม เดี๋ยว ผมจะทำคลิป ใหม่ๆให้รับชมอีกนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ